โหมีตัวร้อนมากเลยมีต้องไปพักนะคะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บค่ะ เช็ดเบาๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เช็ดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ยไปฉีดวัคซีนมาตอนเนี้ย โอ้ย เป็นวัคซีนป้องกันโควิดด้วยเนี่ย โอ้ย ผ่านไปตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้นี่เราฉีดวัคซีนผ่านไปตั้ง2 ชั่วโมงแล้วอาการเริ่มออกแล้วเริ่มอ่อนเพลียแล้วอะ เริ่มหนาวสั่นยังไงก็ไม่รู้ทำยังไงดีเนี่ย แล้วไบเบิ้ลเบลล่าไปไหนกันหมดเนี่ยเบลล่า เบลล่าคะ <coughs> เริ่มไอแล้วด้วย มามีรู้สึกไม่สบายจังเลยอะค่ะลูกเบลล่า
เป็นไรไหมคะมี
มามีไปฉีดวัคซีนมาวันนี้เห็นไหมตรงเนี้ย
ค่ะ
รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะค่ะมีไม่รู้ว่ามีไข้หรือเปล่ามีเบลล่า ลองจับตัวมีสิ
ค่ะ
มีเดี๋ยวเบิ้ลไปเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาให้นะครับ
โอ้ดีเลยค่ะงั้นพี่เบิ้ลพี่เบลลองเอาที่วัดไข้มาวัดให้มีสิ
มามีค่ะมามีตัวร้อนค่ะ
ครับ
ตัวร้อนเหรอคะมีอยากรู้ว่ามีอะตัวร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่เราเอาไปที่วัดไข้มาสิ
ค่ะ
ตัวร้อนไหมคะโอ้ที่วัดไข้เป็นสีแดงเลยอะ
ค่ะ โหมีตัวร้อนมากเลยมีต้องไปพักนะคะ
โอเคมีลุกไปไม่ไหวอ่ะเบลล่าช่วยพามีไปได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ย
เฮียมามีไม่สบายอ่ะจะทำไง
งั้นตุ้ยไปหายาส่วนพี่จะไปหาผ้าห่มกับหมอนโอเคไหม
โอเค
แยกย้ายกันไปเลย
ตุ้ยมาเร็วตอนนี้มามีป่วย น้องได้ยามาแล้ว
เอาตุ้ยไปป้อนหม่ามี้เลย
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยาอะไรเนี่ยยาพาราเหรอ
ค่ะ
ตุ้ยไปเตรียมน้ำมาให้มีด้วย
โอเค เอาน้ำด้วย
ค่ะ
เก็บมาไม่กินละ
นี่ครับเดี๋ยวมีต้องนอนพักหน่อยนะครับ ตุ้ยตอนนี้หมามีตัวร้อนแล้ว เดี๋ยวตุ้ยไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้หมามีแล้วก็ปล่อยให้หมามีนอนพักจากนั้น ก็เดี๋ยวค่อยวัดอุณหภูมิ โอเคไหมตุ้ย
โอเคเฮีย
ตุ้ยไปเอาผ้าชุบน้ำมานะ
อือฮึ
นี่ตุ้ยผ้าต้องเช็ดย้อนรูขุมๆนะตุ้ย ตุ้ยเช็ดย้อนรูขุมขนด้วยนะ
ค่ะ ได้เลยเฮีย
โอ้ยโอ้ยเจ็บค่ะ เช็ดเบาๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ต้องเช็ดขนาดนี้เลยเหรอคะ
พอแล้วตุ้ยหมามีตัวเย็นลงแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้หมามีนอนพักสักแป๊บแล้วค่อยไปตรวจอุณหภูมิกันนะ
โอเคเฮีย
หม่ามี้ดีขึ้นแล้วไบเบิ้ลเบลล่าช่วยหม่ามี้เช็ดตัว มีว่าไข้มีลดลงแล้วนะ ลองมายิงดูสิ
ครับ
ค่ะ
หูไข้หมามี 36.7 นะครับ นี่
มีดีขึ้นแล้วครับลูก เดี๋ยวกินยาก็หาย
ครับ
แต่ว่าปวดแขนตรงเนี้ย
มีไปฉีดวัคซีนมา
ใช่ ตรงนี้เลย
ตอนนี้มีปวดแขนไม่ถนัดใช้
ตอนแรกๆก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เริ่มปวดแขนหนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็เริ่มมีไข้อ่ะ แต่เดี๋ยวก็คงจะโอเคแล้วค่ะเด็ก
ค่ะ
ครับ
ๆ ดีนะ ได้ไบเบิ้ลเบลล่ามาดูแลหม่ามี้เช็ดตัวให้หม่ามี้หม่ามี้ก็เลยอาการดีขึ้นน่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะมัมมี่ของเราไม่สบายจริงๆค่ะ
หม่ามี้เพิ่งไปฉีดวัคซีนกันโควิดมานะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดเพื่อนๆช่วยดูแลสุขภาพและ save ตัวเองไว้ด้วยนะครับ แล้วก็
ตอนจับของอะไร อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ
สมัยโควิดตอนนี้โอไมครอนกำลังระบาด แล้วตอนนี้วัคซีนก็พัฒนาเชื้อโอไมครอนไม่ทันนะครับ แล้วเชื้อโอไมครอนนี้ก็รุนแรงมากด้วยครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย